เฮ้ยโยนะครับก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีการเปิดเซิร์ฟเวอร์ Minecraft หนึ่งจุดห้า เบยนะครับ นะครับตอนแรกนะครับให้เราการทำการ set up
We'll be together.
Minecraft หนึ่งจุดห้าจุดสองก่อนนะครับอ่าแล้วกดต่อไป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  นะครับอ๋อเดี๋ยว เลือกที่ เอส เค วี นะครับต่อไปต่อไปต่อไปเริ่มนะครับโอเคนะครับแล้วก็รอโหลดไปนะครับโหลดเสร็จแล้วเรากดยกเลิกนะครับ โอเคแค่นี้นะครับเราก็กด run ไปเลยนะครับเนี่ย กด run ตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับแล้วก็รอไปสักครู่หนึ่งนะครับ
ในโลกนี้ที่ยังหมุนไป
ไม่ใช่เรื่องยากนะครับการเปิดเซิร์ฟนะครับฮ่านะครับ
เวลาชีวิตก็คงผ่านพ้น หากพูดถึงการเพิ่มมา
yeah แล้วก็รอไปสักครู่หนึ่งนะครับ
ก็คงยังการฉันไปไม่ได้
เออรอ มองหน้าไอ้ดอกนี้ก่อนนะครับ อ่าผมมีโค้ดของผมแล้วนะครับอันนี้คือ เออ map ของผม map ที่ผมสร้างค้างเอาไว้เนี่ย ก็เคยสร้างเซิร์ฟไปแล้วนะครับก็มาสอนท่านผู้ชมนะครับ
ลองมองสิหากความสัมพันธ์ที่มี
นี่ครับนี่คือ map นะครับอันนี้คือตัว Bukkit ของผมนั่นเองนะครับ
ปอบางเหลือเกินดูสิ
ทุกคนไม่เกี่ยวอย่าเสือกนะครับ
หากเราไม่สนใจใคร
<laughs> อย่าเสือกนะครับ โอ้ยโอเคนะครับ
แม้ว่ายังไม่เข้าใจ
เออเราไปที่ จะเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอเคนะครับ
สิ่งสิ่งนั้นไม่ว่าใครก็ทำกันไป
เอ้ยยังโหลดไม่เสร็จเลยวะ
ง่ายได
เออนั่งฟังเพลงไปนะครับ
้ We'll be together.
Fuck นะครับก็ทางเดสก์ท็อปของผมก็จะมีเกม
Smiling together.
จี ที เอ San Andreas นะครับแล้วก็เกม Point Blank Garena แล้วก็ Garena
ขอเพียงเปิดใจไม่ว่ามีเรื่องแบบไหนจะมาขัดแย้งอย่างไรก็เจรจาด้วยหัวใจ Smiling together
นั่นเองนะครับ แล้วก็ Minecraft เอส พีที่เพิ่งโหลดมาตะกี้นี้สดร้อนนะครับ
จะดูไปก็ง่ายๆแต่ละคนไม่มองคนที่คนหานแต่มันช่วยไม่ได้
เออโอเค
Nobody need to be the same ออกจากกงซะสิ Let's open our gate no time to hate ต้องรักกันซะเซให้คุ้มลงซาเน่ใครไม่พอจงไม่พอใจก็จะไป complain ซะเซ
แล้วก็ตัว Chest นั่นเองนะ ครับ แล้วก็ uTorrent นะ Hamachi Studio แปดนะครับ ก็เอฟ เอฟนะครับ แล้วก็รูปร่างนะครับ
Never seen a smiling face
แล้วก็เอฟเฟกนะครับแล้วก็ที่อะไรไม่รู้แล้วก็ Google Chrome นะครับ
คอยบาที่นี่ไม่ว่าจะถึงเวลาที่ sunset
แล้วก็ Far Cry นะครับ
กับดาวแค่
เนี่ยนะครับ เอส พี นะครับ
แต่ว่าไม่ก้าวเดิน
นี่แล้วก็มี Home นะครับ
และก็ไม่ยอมเธอคืน
อ่า มี Hamachi นะครับเออช่างช่างช่างมันนะครับ
หากได้ลองมองจากฟ้าไกลไม่มีเขตแดนกันใครเราต่าง
นี่นะครับ เมื่อเราเสร็จแล้วนะเรากดปิดไปเลยนะครับ โอเคนะครับเมื่อกดปิดไปนะครับ
อยู่บนแผ่นพื้นดินเดียวกัน
มันก็จะมีให้ขึ้นอย่างนี้นะครับ ให้เราทำการนะครับ เอ่อ เปิดตรงนี้ขึ้นมานะครับ
แล้วเราจะทำเช่นไร
แล้วก็ลากตัวเซิร์ฟเวอร์เข้าไปนะครับเชิบอ่า มันก็จะได้อย่างนี้นะครับ ให้เรานะครับทำการเลือกตรงนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือ
Smiling together we'll be together
อะไรนะนรกนะครับ จะเปิดหรือไม่เปิดก็แล้วแต่ท่านนะครับอ่าปิดดีกว่านะครับมันจะได้ไม่มีความ
แม้เพียงแค่นั้นเพียงเราหัวเราะด้วยกันอารมณ์ความรักสุขสันต์ก็จะเกิดพลันขึ้นมา Smiling together we'll be together
lag ตัวเซิร์ฟนะครับ อันนี้คือ for game mode นะไม่ต้องไปยุ่งมันนะครับ เรามาที่เซิร์ฟเวอร์ พี นะครับ เออ ไม่ต้องใส่นะครับเซิร์ฟเวอร์ พี ไม่ต้องใส่แม่งมันนะครับ เออ เราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า นี่ online mode นะ ให้เปลี่ยนเป็น
ถ้าหากความเจริญของเราทำให้โลกเรารุ่มร้อน
false นะถ้าไอดีเถื่อนนะครับ ถ้าไอดีเถื่อนให้เปลี่ยนเป็น false นะ อย่างผมนะครับ <laughs> ไม่มีเงินจะซื้อไอดีแท้นะครับ
เพราะธรรมชาติเขียวและของโลกนี
นะครั้บ ถ้าเป็นไอดีเถื่อนปรับเป็น true นะครับ
อีโกอีโกทีวีมันดูไม่เห็นจะต่างกัน
ถ้าเป็นไอดีแท้ก็ปรับเป็น false นะครับ เอ่อ พี วี พี ตีกันได้เลยนะครับ ผมเอาดีกว่าชาวล็อกนะครับ ตีตีให้ตายครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าไม่อยากให้มี monster เหมือนผมนะครับ มันเกะกะนะครับ ก็ปรับเป็นศูนย์นะครับ แต่ถ้าอยากไปผจญภัยกับเพื่อนก็ปรับเป็น เอ่อหนึ่งหรือว่าสองสามนะครับหนึ่งคือ easy สองคือ normal สามคือ hard นะครับ ตรงนี้ก็ spawn monster ต้องปรับให้ตรงกับอันนี้ครับศูนย์ผมไม่ต้องปิดนะครับ ถ้าเป็นหนึ่งสองสามนี่ก็ต้องปรับเป็น two นะครับ โอเคนะครับ เอ่อชื่อเซิร์ฟเวอร์นะครับ ตั้งไปเลยนะครับ เอ่อ
Smiling together we'll be together
ไม Minecraft L P Home Setup นะครับ Home Setup
Smiling together we'll be together ขอเพียงแค่นั้นมาเรามายิ้มให้กันและเรามาก้าวสู่ความฝันไปด้วยกันนะเธอ Smiling together we'll be together ขอเพียงเปิดใจไม่ว่ามีเรื่องแบบไหนจะมาขัดแย้งอย่างไรก็เจรจาด้วยหัวใจ Smiling together
up โอ เคนะครับ นี่นะครับ เอ่อแล้วมันมีอะไรที่ เอ่อยังไม่ได้บอกกันไปครับ spawn เอ็น พี ซี นะครับ จะให้พวก เอ็น พีซี ชาวบ้านมาเกิดไหมนะครับ ก็เป็น false นะครับอ่า มันเกะกะครับ spawn เอ่อ animal นะครับ ก็คือจะให้สัตว์มันเกิดไหมนะครับ พวกหมูหมูหมากาไก่อะไรพวกนี้นะครับ โอเคนะครับนี่เราก็จะได้มาเป็นอย่างนี้นะครับ ให้เราทำการกดปิดแล้วก็กด save ไปเลยนะครับ ย้ำว่าต้อง save นะครับ อ่า เมื่ออย่างนี้นะครับ ผมจะทำการใส่ของส่วนตัวของผมไปไว้นะครับ เออผมขอลบตรงนี้ออกนะครับ แว็บ แล้วก็ใส่ของผมเข้าไปนะครับ นี่คือตัว Bukkit ของผมนะครับ เดี๋ยวจะใส่ไว้ทางลิงก์ทางข้างล่างนะครับ มันจะได้เป็นอย่างนี้นะครับ อ่านะครับ แต่ตัวนี้คุณต้องไปเปลี่ยนนะครับ เพราะมันไม่มีนะครับ plugin login ก็ไม่มีนะครับ ไปหาเอาเองนะครับขี้เกียจหามันลงให้นะครับ <laughs> โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ ก็คืออันนี้นะครับ ลงแบบนะครับ แบบที่ผมสร้างค้างเอาไว้นะครับ เอ่อ นี่ตรงนี้นะครับ อ่า กดชึก อ่า นี่นะครับ นี่ครับ เราก็กด run ไปทีนึงนะครับ แล้วก็รอมัน run ไปนะครับ กี่นาทีแล้ววะ โอ้ห้านาทีโอเคนะครับ งานนะครับ เราไปนะครับ
ฉันมักจะถามเธอเป็นประจำว่าเธอน่ะรักฉันไหมและหากว่าเธอนั้นบอก
อ่า fuck
รักเธอ
อะไรจะมาครับเนี่ย
รักเธอพื้นดินพื้นน้ำรักเธอไม่สุด
โอ้ยเร็ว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 
ไม่ต้องกังวลจะไม่ไปไหน
วิชานะครับ
ไม่ใช่ว่าฉันนั้นไม่เชื่อใจฉันรู้ว่าเธอทำเพื่อฉันนั้นไม่ใช่เพื่อใครย้ำคิดย้ำทำอยากได้ยินซ้ำๆเวลาเธอหายไปก็อยู่กับใจ
Yeah. Oh yeah bitch.
ช่วยมองตาตอนฉันถามเธอฉัน
เอ่อรอไปนะครับ รอให้เซิร์ฟเวอร์มัน run จนเสร็จนะครับ ดันจนเสร็จนะครับ
จะไม่มีใคร
อ่า ดันเสร็จแล้วนะ มันจะมีขึ้นอย่างนี้นะครับ เอ่ออ่านว่าอะไรไม่รู้ช่างของพ่อมึงนะครับ <laughs> เข้าไปที่ Minecraft เอส พี นะครับ
หวานมันก็ยังไม่พ ก็อยากได้ยินเธอพูดซ้ำ like I never heard that before
แอดนะครับ เอส พี นะครับ เข้าไปเข้าไป
ก็อยากได้ยินทุกวันอยากได้ยินเพียงเธอบอกรักฉัน
เข้าไปให้เสร็จนะครับ
ให้บอกรักเธอจักรวาลมันก็ยังไม่พอก็อยากได้ยินเธอพูดซ้ำ
เข้าไหมครับเอสพีนะครับ
like I never heard that before
อ่านี่ นะครับแล้วเราก็ใส่ชื่อคุณไม่เปิดแรงคุณก็เข้าไปนะครับ
ก็อยากได้ยินทุกวันอยากได้ยินเพียงเธอบอกรักฉันได้ไหมเธอ
แต่ผมชื่อนี้แล้วนะครับไม้นี่นะครับ
ถึงแม้ว่าเสียงเพลงมันคือชีวิตฉันแต่ตื่นขึ้นมาไม่มีเธอไม่ชีวิตไปก็เท่านั้น
ไม้บินนี่นะครับอ่านะครับ โอเคนะครับคุณก็ รอไปนะครับ
เพราะอยู่กับเธอฉันไม่ต้องการทำเหมือนว่าเข้มแข็งถึงอ่อนแอก็ไม่สำคัญ
แล้วก็ กด เปิด ขึ้นมา
ซูเปอร์แมนครับต้องแกล้งทำเป็นคนธรรมดาแต่อยู่กับเธอนะฉันเป็นซูเปอร์แมนในทุกเวลา
นะรอเข้าตัวเกมสักครู่หนึ่งนะครับ ตัวเกมนะครับหนึ่งจุดห้าโอเค
ไม่ใช่ใครเพียงแค่คนหนึ่งมันคือคำว่าเราก็เท่านั้นไม่ใช่คนอื่น
Yeah
ไม่ใช่คนเดียวดายแถมยังเอาแต่ใจแต่เธอก็รักฉันแบบที่เป็นไม่ว่าจะไม่เหมือนใคร
fuck โอ้ย bitch นะครับเราก็กดมาที่นี่เลยนะครับ
เคยกอดฉันไว้ทุกๆคืนทำให้อุ่นใจในยามนอนหรือว่ายามตื่นอยู่
เดี๋ยวผมขอ ลบ ตัวเซิร์ฟเวอร์ อ่านะครับถ้าเป็นเจ้าของเซิร์ฟนะ ครับให้ใส่
My number one lady
เอ้ยเราต้อง
จะไม่มีใครที่จะมาแทนที่เธอ
ไปที่ add server นะครับแล้วก็ใส่ไป
และไม่ว่านานแค่ไหนฉันก็รักเธอตลอดไปบอกว่ารักเธอจักรวาลมันก็ยังไม่พอก็อยากได้ยินเธอพูดซ้ำ
ถ้าเป็นเจ้าของเซิร์ฟนะครับไปใส่หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่งนะครับ นี่ครับ นี่นะครับเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ
like I never heard that before ก็อยากได้ยินทุกวันอยากได้ยินเพียงเธอบอกรักฉัน
แต่ถ้าจะให้คนอื่นเข้ามาเล่นด้วยนะครับ ก็ ให้ทำการนะครับเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ ไปที่อันนี้อะไรไม่รู้นะครับอ่า
ให้บอกรักเธอจักรวาลมันก็ยังไม่พอก็อยากได้ยินเธอพูดซ้ำ like I never heard that before ก็อยากได้ยินทุกวันอยากได้ยินเพียงเธอบอกรักฉันได้ไหมเธอ
เปิดเข้ามานะครับมันก็จะมีอย่างนี้ใช่ไหมครับ ให้เราเขียนตรงนี้ว่า Windows นะครับ เขียนไป เขียนไปว่า Windows นะครับ โอเคเขียนไปว่า Windows นะครับมันก็จะมีอย่างนี้ขึ้นนะครับให้คุณทำการกดเข้าไปนะครับนะ Windows Firewall นะครับให้เรากดเข้าไปนะครับ เออบางคนอาจจะปิดไว้แล้วนะครับปิดไว้แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับก็กดออกไปเลยนะครับถ้าคนติ๊กถูกคุณต้องมาตรงนี้แล้วนี่ครับ Set Firewall on อะไรสักอย่างนะครับตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับให้คุณปรับมาอยู่ข้างล่างนี้นะครับปิดนะครับแล้วก็กดโอเคนะครับ เท่านี้นะครับก็เป็นการปิด firewall มันก็จะกลายเป็นกากบาทอย่างนี้นะครับ
ตอนคนเขาหามีแฟนฉันมักจะลบสายตาทำเป็นไม่รู้เรื่องเลยไปฟังที่ใครพูดมาเกิดมาก็เพิ่งจะเคยได้ยิน
โอเคนะครับ อันนี้เคลียร์อะไรขึ้นนะช่างหัวพ่อมันนะครับ ถ้าคุณ เดี๋ยวได้เข้าเซิร์ฟเวอร์ของเราก่อน
และฉันไม่รู้จริงๆไอ้ที่ไปเจอมาน่ะจำผิดหรือเปล่าตอนคนเขาถามพี่เอกน่ะเดินจูงมือใครน้องก็มือเจ็บเลยมีน้ำใจช่วยถือให้เรื่องทั้งหมดก็มีเท่านั้น
เซิร์ฟเวอร์ของเราอยู่ไหนโอเคนะครับ ถ้าเป็นคนอื่นนะครับต้องใช้ ไอพีฮามาชิของเราเนี่ยตัวนี้นะครับ กดตรงนี้นะครับแล้วก็ให้เพื่อนไปนะครับตรงนี้ โอเคนะครับ
ไม่มีอะไรทั้งนั้นทุกครั้งก็ตอบคำถามแบบเดิมๆทุกทีไม่คิดจะคบใครจริงจังก็ไม่อยากทำร้ายใครและไม่ได้คิดว่าตัวเองดังหรือว่าเป็นคนหลายใจก็ฉันแค่ใจร้าย
หมายครับนะครับ นี่ครับ เจ้าของเซิร์ฟก็เข้าได้นะครับไซส์นี้นะครับแต่ถ้าจะพิมพ์น้อยๆของเจ้าของเซิร์ฟก็ออนนี้นะครับ จอยเซิร์ฟเวอร์นะครับตอนนี้เป็นเวลาตีห้าสิบสี่นาทีนะ
ฉันแค่ใจร้ายทุกวันก็เตือนตัวเองในใจอย่าไปทำร้ายคนอื่นไม่คิดจะคบใครจริงจังเพราะไม่อยากทำร้ายใครและไม่ได้คิดว่าตัวเองดังหรือว่าเป็นคนหลายใจแต่ฉันแค่ใจร้ายฉันแค่ใจร้ายทุกวันก็เตือนตัวเองในใจอย่าไปทำร้ายคนอื่นฉันรู้ดี
ก็ใกล้จะเช้านะครับก็มา cast กันให้ดูเลยนะครับ โย่เข้าเซิร์ฟไปเนี่ย อืมเถื่อนนะครับ
ว่าตัวเองยังดีไม่พอ
เข้าดิวะ โอเค
แต่บางที่ฉันก็ยังไม่พร้อมจะยอมรับใคร
เออโอเคนะครับนี่ครับอันนี้ผมสร้างทิ้งไว้นะครับ
ให้เดินเข้ามาดูแล หัวใจฉันรู้ สักวันหนึ่งฉันจะดีให้พอ แต่ในวันที่ฉันพร้อมจะยอมรับใคร
คือบอกง่ายๆกูตุนไว้นะครับ เนี่ยกูสร้างตุนไว้เป็นไงอ่ะ
มาเดินคู่กันตลอดไปก็ฉันไม่รู้ต้องทำอย่างไรบางทีก็พูดไม่ตรงกับใจหรือฉันต้องพูดให้ตรงกับใครหรือเพียงแค่พูดตรงๆออกไปเท่านั้นพอทำยังไงกันดี
สวยสินะครับ นี่ก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ของกูนะครับ นี่ตอนนี้เรายังไม่ให้
เมื่อมันเป็นอย่างนี้คิดไม่ออกสักวิธีเอาเป็นว่าฉันยอมโดนประณามไม่ใครจะว่ายังไงก็ตามไม่ใครจะว่าเป็นนันแต่พานก็ไม่เป็นไรฉันพร้อมจะยอมรับมัน
โอพีตัวเองเลยนะครับ เดี๋ยวผม นี่คือบ้านนะ บ้าน บ้านฟรีนะครับใครเข้ารายการกูนะครับ กูก็จะให้เข้าเซิร์ฟนี้แหละ นะครับแล้วก็ให้อยู่บ้านนี้เลยนะครับถ้าเข้าคนแรกนะครับ
ไม่ได้พึ่งจะเลว ไม่ได้พึ่งจะร้ายคนมันเป็นอย่างนี้ตั้งนานไม่คิดจะคบใครจริงจังเพราะไม่อยากทำร้ายใครและไม่ได้คิดว่าตัวเองดังหรือว่าเป็นคนหลายใจแต่ฉันก็ใจร้าย
อันนี้ก็จะเป็นปราสาทนะครับปราสาท ของเซิร์ฟเวอร์แอล พี พีของเรานะครับก็กำลังสร้างอยู่นะครับยังสร้างไม่เสร็จนะครับ โอเคการให้โอ พีนะครับให้เราไปที่ตัว run เซิร์ฟนะครับแล้วก็เขียน
ฉันก็ใจร้ายทุกวันก็เตือนตัวเองในใจให้ไปทำร้ายคนอื่นไม่คิดจะคบใครจริงจังและไม่อยากทำร้ายใครและไม่ได้คิดว่าตัวเองดังหรือว่าเป็นคนหลายใจก็ฉันแค่ใจร้ายฉันแค่ใจร้ายทุกวันก็เตือนตัวเองในใจไปทำร้ายบรรดาผู้
โอ พี นะครับ ตามด้วยชื่อของเรานะครับ อ่าชื่อของผมนะครับ อ่า โอเคนะครับนี่ครับ แล้วก็จะสามารถนี่ ปรับนี่เช้า นี่ปรับอะไรก็ได้แล้วนะครับเราสามารถ ใช้
หญิงบอกผมใจร้ายเอางั้นก็ได้ผมยอมรับจะคบจะเจ็บมาตั้งกี่รายก็จำไม่ได้ผมลองนับจะบอกว่าโทรหาตั้งแต่บ่าย
plugin WorldEdit ได้อีกด้วยนะครับ อืม นี่นะครับนี่ใช้ WorldEdit ได้อีกด้วยนะครับอย่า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 นะครับ
กี่สายไม่ยอมรับผมบอกว่าโต๊ะอยู่ข้างซ้ายหาพวกพี่ได้ในวอร์มอัพเธอบอกผม
อ่าเดี๋ยวผมก็จะสร้างปราสาทต่อให้เสร็จนะครับ ก็ สำหรับวันนี้
ว่าทำไมเธอใจร้ายจังชอบมาเล่นอยู่แค่หัวใจเป็นใครจะไปไว้วันใครก็บอกว่าพี่จะชู้
เออ คน บางคนเออ plugin ของฟรีเนี่ย
but baby you are the one oh baby
ต้องการจะ ให้ของแบบรวดเดียวหกสี่อันนะครับก็ต้องใช้
มีบางสิ่งบางอย่างจะบอกเธอ
นี่ครับ
สุดที่รักคงมี
color box นะครับ color box นะครับ
บางอย่างจะบอกเธอ ว่าทุกครั้งที่เราได้กอดที่ได้เจอได้โปรดอย่ามา
เราจะวางไว้ตรงไหนก็ได้นะครับเช่นผมจะวางไว้ตรงนี้นะครับ ให้เราเขียนไปนะครับอ่า
but I got another girl
จี ไอ อ่าแล้วก็เขียนอย่างนี้นะครับ ตามด้วยชื่อสิ่งของนะครับ เออ สามสองสองนะครับสิบอันแล้วกันนะครับ มันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ color box ไม่สามารถจะใช้ ใช้งานในเซิร์ฟเวอร์นี้ได้นะครับให้คุณ ให้คุณทำการ ทับ stop นะครับ ทับ stop S T O P นะครับ stop อ่า นี่ครับ stop server ไปนะครับ ให้คุณ stop server ไปนะครับ โอเคนะครับ stop ไป เมื่อ stop ไปเสร็จแล้ว เอ่อรอแป๊บนึงเฮ้ยสิบเอ็ดนาทีแล้วเร็วๆ เลย ช่องของพ่อผมก็ปิดแล้วสัตว์โอเคนะครับ เราเข้ามาตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ อ่าแล้วก็เอาเซิร์ฟเวอร์ run เซิร์ฟเวอร์เข้ามานะครับไปนี่ครับมันจะมีตรงนี้เพิ่มมาสองอันนะครับ ให้เราปรับตรงนี้เป็น true นะครับ ก็คือเปิด color box นะครับ โอเคนะครับ ปุ๊บกด set นะครับ แล้วก็กด run เพื่อความรวดเร็วนะผมจะทำการคัดไปแล้วกันนะครับ โอเคนะครับเรารันเซิร์ฟกันเสร็จแล้วนะครับเราก็เปิดนะครับ เอส พี อีกรอบนึงนะครับ อ่านะครับเข้าไปนะ
ยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม
เอ่อ โอเคนะครับ อ่าฝาก เร็ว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 เข้าเร็วเดียว เร็วเดียวรีบเนี่ยแหม คลิปยาวแล้วเนี่ยโอ้สิบสองนาที โอเคครับ เหมือนเดิมนะครับเข้าที่เซิร์ฟเวอร์ เดี๋ยวนี้เอาไปเที่ยวเนี่ยอ่าแป๊บนึง โอเคครับ กดจอยเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับ อ่าแล้วก็จะเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์อีกรอบหนึ่งนะ เพื่อพิสูจน์เนี่ยครับ โอเคครับ โอเคระวัง ระวัง color block ตรงนี้นะเอ้ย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  นี่แหละนี่ครับ color block นี่ อ่านะให้เราพิมพ์ ไปเลยนะครับไอซีเลยตะกี้นะครับ สองพันสองสิบอันนะครับ นี่นะครับได้แล้วนะ ได้แล้วโอเคนะครับ แล้วก็ ทำการใส่ปุ่มออกมา ง่ายที่สุดแล้วนะครับ อืมก็เช้าโอเคกดสวิตช์แป๊บอ่าเราก็จะได้ของอย่างที่เราบอกแล้วโก โกแอปเปิลนะ เราก็ได้สิบอันนะอย่างที่เซตไว้นะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายเวลาจะเปิดเซิร์ฟก็ เขียนครับสองบล็อก ก็พอนะ โอเคนะครับ save block นะครับ ก็คือ save color block ที่เราใช้ตะกี้ครับโอเค
เพลงนี้ให้ไป ถามเธอ ดู อยากจะรู้ในความเป็นไป
นี่คือการ เปิดเซิร์ฟ Minecraft นะครับ ก็นี้ขอจบแค่นี้นะครับแล้วก่อนนะครับ
เธอยัง